สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
กราบสงบนิ่ง
ก้มหน้าลงนะครับก้มหน้าลงทุกคน วันนี้เป็นวันที่เรารับผลนะครับให้นักเรียนนึกถึง นะครับ คุณครูนะครับที่ร่วมกันนะครับ อบรมสั่งสอนนักเรียนมาใน1 ปีนะครับ ต่อเลยครับ
นักเรียนทุกคนแผ่เมตตาพร้อมกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเว
อเวราโหตุ
ราโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อ
ครับนี่คือบรรยากาศนะครับในการแจ้งผลการเรียนนักเรียนครับ คุณเบญจมาศคุณรู้สึกยังไงครับในการได้ใบเกรดครับเอาคุณไปไหนแล้ว เอาคุณรู้สึกยังไงครับได้ใบเกรด ได้รับใบเกรดคุณรู้สึกยังไงครับ
ใบเกิดอะไรอ่ะ
คุณเนี่ยในใบคุณเนี่ย
ใบ
คุณรู้สึกยังไงครับผลคะแนน
ดีใจ ผมอะรู้สึกดีใจด้วยครับครู
นะครับ คุณวรวุฒิครับคุณวรวุฒิครับ รู้สึกไงครับได้รับผลใบเกรดครับ
ดีใจ
หาไปไหนอ่ะ คุณมูหินครับคุณรู้สึกยังไง
อ้าว นะอ้าวรู้สึกดีใจค่ะ
ไหนคุณสอบได้หรือเปล่า
ได้ที่สี่ค่ะ
เลย คุณเขาบวกผิดหรือเปล่าครับเฮ้ย รู้สึกไงครับได้ใบเกรด โหยังไม่ได้
ดีใจ
เอ้า ดีใจไงคุณได้ยังไงใบเกรด
ได้ที่เท่าไหร่ ได้ที่เท่าไหร่
เอ้า
แล้ว
คุณได้ใบเกรดรู้สึกไงครับ
ฮะ
เอ้า ได้ใบเกรดรู้สึกยังไงอ่ะ
ไปได้อ่ะ
ได้ใบเกรดดัง ไหนใบเกรดอ่ะ
ไม่รู้
ไหนใบมานี่มานี่ดิไหนคุณเบญจวรรณอ่ะไปเอายัง
ได้แล้ว
เอ้าดูเป็นยังไงครับ
ก็ภูมิใจ
ครับ แม่คุณยิ้มอยู่นะแม่คุณน่ะยิ้มอยู่นะ
ฮ่า
เออรู้สึกยังไงครับ ได้ใบเกรดครับ
ได้มาเกรด ภาษาไทยกับเกรดสี่
ภาษาไทยเกรดสี่แล้วครับ
เริ่มเลย ภาคเรียนแรกภาษาไทยเกรดสี่ของโรงเรียนเก่านะคะคณิตศาสตร์เกรด2วิทยาศาสตร์เกรด3สังคมศาสนาและวัฒนธรรม3.5สุขศึกษาและพละศึกษา 3.5ศิลปะ เกรด4การอาชีพและเทคโนโลยีเกรด4ภาษาต่างประเทศ 3.5รัฐศาสตร์เกรด4
โอ้เก่งนะครับ
ซึ่งเทอม2โรงเรียนวัดท่าข้ามภาษาไทยเกรด4คณิตศาสตร์เกรด3สังคม เฮ้ย วิทยาศาสตร์เกรด3สังคม ศาสนาและวัฒนธรรมเกรด3สุขศึกษาและพละศึกษา 3.5ศิลปะ เกรด4การงานอาชีพเทคโนโลยีเกรด4ภาษาต่างประเทศเกรด4รัฐศาสตร์เกรด4เทอม1การอ่านเขียนคอมพิวเตอร์ เกรด4หน้าที่พลเมืองเกรด4เทอมที่2การอ่านเขียนคอมพิวเตอร์ 3.5 หน้าที่พลเมือง เกรด4ซึ่งการพัฒนา ผู้เรียน ลูกเสือยุวกาชาดผ่านแนะแนวผ่าน เลือกเสรีชุมรมชุมนุม
โอ้
ผ่าน
พอใจไหมครับ
อะ
พอใจไหม
พอใจแย่
ครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ เดี๋ยวครับครู